สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกกับการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ในเดือนนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ 2 พฤษภาคมนางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการนางสาววรรณารัตคุหัวหน้าหน่วยบริการเขต 3 นางสาวสาวิตรีแก้วรักหัวหน้าหน่วยบริการเสริงสางพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรหน่วยบริการเสริงสางพร้อมด้วยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันปรับภูมิทัศน์สถานที่จัดตั้งหน่วยบริการเสริงสางแห่งใหม่โดยได้รับความอนุเคราะห์รถขนขยะจากเทศบาลตำบลเสริงสางครับ3 พฤษภาคม ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการเป็นประธานการประชุมประจำเดือนคณะครูบุคลากรประจำเดือนเมษายนการรับชมสรุปข่าวเด่นการมอบบัตรแก่บุคลากรใหม่การแสดงความยินดีการเยี่ยมไข้และการมอบของขวัญอวยพรวันเกิดจากนั้นเป็นการนิเทศกำกับติดตามกลุ่มบริหารงานทั้ง4กลุ่มงาน8 พฤษภาคมผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหารครูบุคลากรจัดประชุมภาคี4ฝ่ายโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2566 โดยมีตัวแทนครูตัวแทนผู้นำชุมชนตัวแทนผู้ปกครองและตัวแทนนักเรียนร่วมประชุมครับถัดมาผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายกิติศักดิ์หงบัวภารองผู้อำนวยการและคณะร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาให้คนพิการได้รับสิทธิช่วยเหลือทางการศึกษาว่าด้วยการปรับปรุงรายการสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาครั้งที่ 1 โดยมีนางพัทริยวรรณพันน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นประธานจากนั้นได้มอบหมายให้ท่านดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมแทนระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคม 9 พฤษภาคมผู้อำนวยการมอบหมายให้นายวราธรจากคิมเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานพิจารณาวาระการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนางสาวแสงดาวอารีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมครับ 10 พฤษภาคมผู้อำนวยการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คณะครูบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการขุขันธ์ครับถัดมานายกิติศักดิ์หงบัวภารองผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูกลุ่มงานสื่อเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาให้คนพิการได้รับสิทธิช่วยเหลือทางการศึกษาว่าด้วยการปรับปรุงรายชื่อสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาครั้งที่ 1 หัวข้อพิจารณาบัญชีขอและบัญชีคอโดยมีนายนิรัติสายชินกธรรมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 9 จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุมครับถัดมานางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อพิจารณาผู้สมควรได้รับรางวัลของครุสภาประจำปี 2566 จังหวัดนครราชสีมาณห้องประชุมอาคารหอพักสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาครับ 15 พฤษภาคม ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหาร คณะครูบุคลากรให้การต้อนรับนายประวิทย์เรืองเดชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทอง และคณะครูบุคลากร ในการเข้าศึกษาดูงานระบบการดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม พร้อมแสดงความยินดีแก่นางกฤติยาคิดเห็นข้าราชการครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดอ่างทองที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ K11 ก่อนเยี่ยมชมห้องเรียนห้องกลุ่มงานและแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์ K11 19 พฤษภาคม ผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหารคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมแสดงความยินดีแก่ครูที่ย้ายสถานศึกษาในการปฏิบัติราชการจำนวน 4 คน พร้อมเป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกและกล่าวแสดงความยินดี และการให้โอวาทในการปฏิบัติราชการสู่ความสำเร็จเพื่อพัฒนาผู้เรียนครับ 22 พฤษภาคม นายกิติศักดิ์หงบัวพารองผู้อำนวยการและคณะ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้เข้าศึกษาดูงานระบบบริหารงานวิชาการ งานประกันคุณภาพการศึกษา และร่วมแสดงความยินดีแก่นางสาวบุริมาศมีขันมากข้าราชการที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางกาญจนาหวดศรีผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์และคณะให้การต้อนรับ ถัดมานางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการและคณะ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้เข้าศึกษาดูงาน การบริหารจัดการการประกันคุณภาพการศึกษา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และร่วมแสดงความยินดีแก่นางสาวโชติกาผลพลข้าราชการที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งณโรงเรียนอุบลปัญญานุกูลจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายดาวเทียมบับทีผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล และคณะให้การต้อนรับ ถัดมานางมันธนาโพการผู้ช่วยผู้อำนวยการและคณะได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้เข้าศึกษาดูงาน ระบบบริหารงานบุคคล และการประกันคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งแสดงความยินดีแก่นางสาวนรินทร์เพชรรัตน์ข้าราชการที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนางพันธิวากมลรัตนพิสุทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์และคณะให้การต้อนรับ 23 พฤษภาคมผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเป้าหมายพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานณโรงแรมสีมาธานี ถัดมาผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหาร และคณะครูให้การต้อนรับนางจารุรัตน์ปลื้มชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิและคณะครูบุคลากร ในการเข้าศึกษาดูงานระบบการดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม พร้อมแสดงความยินดีแก่นางสาวอารยาทองงอกข้าราชการครูจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ K11 ก่อนเยี่ยมชมห้องเรียนสาขา และแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์ K11 ครับ 24 พฤษภาคม ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหาร ครูบุคลากร ให้การต้อนรับนายสมเกียรติสุทธิเจริญพาณิชย์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยภูมิและคณะ ในการเข้าศึกษาดูงานระบบการดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม พร้อมทั้งแสดงความยินดีแก่นางสาวอมรรัตน์พวงทองข้าราชการครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยภูมิที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ K11 ก่อนเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาประเภทความพิการ แหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์ K11 ครับ ถัดมานายกิติศักดิ์หงบัวพารองผู้อำนวยการและคณะ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการเปิดใช้งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ปีการศึกษา 2566 โดยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับทีมวิทยากรจากคณะวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ด้วยระบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ครับ ถัดมานายวราธรจากคิมได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ ให้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่ 2/2566 โดยมีนายสุภพิมิตรเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งบ้านเมตตาจังหวัดนครราชสีมาครับ 25 พฤษภาคม ที่ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธรนางสาวธนัชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยกรรมการบริหารครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมแสดงความยินดีแก่ครูที่ย้ายสถานศึกษา ปฏิบัติราชการจำนวน 2 คน ประกอบด้วยนายทรงศักดิ์ผลคง และนางสาวรุ้งตะวันวังกานนท์การกล่าวแสดงความรู้สึก การกล่าวอำลาทั้งนี้รองผู้อำนวยการได้เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึก พร้อมกล่าวแสดงความยินดี และให้โอวาทในการปฏิบัติราชการให้ก้าวสู่ความสำเร็จ ก่อนบันทึกภาพร่วมกันครับ 26 พฤษภาคม วันนี้ที่ห้องประชุมสุรานารี ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ พร้อมด้วยกรรมการบริหารครูและบุคลากร ให้การต้อนรับนายสุวิทย์สุธาลา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยา และคณะครูบุคลากร ในการเข้าศึกษาดูงานระบบดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม การพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ และการบริหารจัดการภาคีเครือข่ายที่เป็นเลิศ ทั้งนี้ได้แสดงความยินดีแก่นางสาวบุญสิตาวงศรีข้าราชการครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยาที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์ K11 ก่อนเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาประเภทความพิการ แหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์ K11 ครับ ถัดมาที่ห้องประชุมสุรานารี ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหารครูบุคลากร ให้การต้อนรับนางสาววาสนาสุขเกษม รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาประจำจังหวัดตราด และคณะครูบุคลากร เข้าศึกษาดูงานระบบดูแลช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม การพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ และการบริหารจัดการภาคีเครือข่ายที่เป็นเลิศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาการด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ก่อนเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาประเภทความพิการ แหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์ K11 ครับ 30 พฤษภาคม วันนี้นางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการและคณะได้เข้าศึกษาดูงานระบบบริหารจัดการของสถานศึกษาณโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์อำเภอนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการศึกษาและการจัดการศึกษา เรียนรู้และเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานครับ และทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามรับชมด้วยครับคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานสรุปข่าวเด่นต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ